เอาตัวใหญ่
เห็นได้เสร็จนะ
ใหญ่ เอาใหญ่เท่าป้ายเลยลูก
ไม่มีเหมือนกัน
ของหลุดมาไหนก่อนเนี่ย
โอ้โห
อุ้ยรอดไม่ได้จดเลย
วันคอนเหรอ
วางกับมือเลยก็ได้นะ
วันคอนนะฉันจะเอาป้ายแวนนิวใหญ่เท่าบิลบอร์ด
เอางั้นเลยเหรอฮะ ใครทำ
ที่เห็นตะขาอ่อนโอมอ่ะ
โอมรีบลุกเลย
ลามน้องทางวาจาสิฮะ
เห็นไหมคะอ่อนหนูอ่ะ
แหม
นี่มากับครีมแม่งอยู่ไหนไม่รู้เลย
เอาไปทิ้งไว้ไหน ทำไม
ไม่รู้ว่าไปทิ้งไว้ไหน
ทำไมทำกับน้องแบบนี้
อยู่ออฟฟิศแหละ
ออฟฟิศด้วยนะ
ทุกอย่างอยู่ออฟฟิศหมดเลย
ไม่ใช่เผลอส่งงานหัวหน้าไปแล้วนะ
ไม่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 
น้องออม
ที่ส่งงานกันผ่านไลน์
สอง
กล้องนี้ด้วย
ผ่านเร็ว หนูว่าน้องตายแล้วจริงๆอ่ะ ถ้าจะลวงขนาดนี้
กล้องนี้ด้วย
ถ้าจะลวงขนาดนี้น้องตายแล้วจริงๆอ่ะ
ร้อนวะ ไปไปเกาหลีเหรอ อันนี้ไปเกาหลีด้วยเหรอ ไปพร้อม ไปพร้อมไม่ต้องหา แดนเกต
แค่วันอังคารสีชมพู
ทำไมไม่มีใครเหงื่อแตกเท่าเราเลยอ่ะ
ร้อนเหมือนกัน
ก็วิ่งร้อยเมตรพี่มันน่ะ
วิ่งร้อยเมตรหนักมากตั้งแต่ชั้นหนึ่ง
โอ้ โอ้ นี่ด้วย
คุยกับน้องแบบไม่ได้ไม่ได้
ที่ที่มาส่งเมื่อวาน
ถ้ามันบอกได้นะครับ กลัวบาง
วันนี้พี่ไม่นกเมื่อวานพี่ไปอาร์ทีแล้วนกจ้า
พี่ก็ไม่มาพี่ก็ไม่
เออพี่ไม่มาพี่รอพีคเลย
อันนี้แบบที่เหลือ เหลือ
ร้อนไหมนะ
เตย
ติดต่อพี่ติดต่อได้แน่นอนค่ะ
เนี่ย
พาน้องพาน้อง ไปโลกที่สามเลย จากที่เพิ่งมาติดครั้งแรก ใช่คือมาหาน้อง
ใครเปิดแฟลชวะ
จะเปิดแฟลชนะ
แต่เราอยู่นี่ น่าจะเป็นแสงแดงหรือเปล่าพี่โจ
ตอนแรกกะว่าจะมาเอามาหรือไม่เอามาดี แต่ว่าบอก กล้องพี่จะไม่มา
เอากล้องโยนไปบ้านเรียบร้อยแต่เอาเลนส์ไปออฟฟิศ
ใช่
เก่งปะแล้วก็ออฟฟิศไม่ได้ใช้เลนส์ฟูจิ
ก็ตอนแรกพี่เลย
เป็นไปได้ผมก็ไม่ใช้ ไม่ใช้เลยล่ะไม่เคยใช้เลยด้วย อ้าวบัตรแฟน
แฟนทำไมแฟนมากับน้องสิ
ทำไมวิ่งไปเร็วขนาดนี้
แฟน
จะเข้าไปหาแฟนไหม
เข้าไปข้างในไหม
ไปหาแฟนไหม
ไปไปไป
ไปหาแฟนไหม
เข้าไปไปเอาลีค่ะ
เจอ
หลบหน่อยพระเอกมา
ตีตี